Deadpool and Wolverine นะครับ นับว่าเป็นหนัง superheroes ที่หลายๆคนน่าจะไม่ได้ enjoy กับหนัง superheroes แบบนี้มานานแล้ว มันก็เลยค่อนข้างจะมีความรู้สึกเหมือนกับ นี่แหละที่รอคอย นี่แหละกูอยากดูอย่างนี้มานานแล้ว ไม่เคยสนุกเท่านี้มาก่อนเลย แล้วก็ อาจจะให้คะแนนกันค่อนข้างเยอะหรืออะไรงี้มันก็แล้วแต่คนนะพี่ว่ามันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาเราดูหนัง superheroes เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมาพร้อมกับความ hype ความตื่นเต้นความอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ Deadpool and Wolverine ก็นับว่าเป็นหนัง superheroes ที่สนุก หลายคนคิดว่าช่องพี่จะด่าหรือสักอย่างนะครับ คือถ้าพี่จะด่าเนี่ยน้องต้องนึกสภาพว่า มันต้องเป็นหนังแบบ Quantumania อะไรแบบนั้นนะครับ เข้าใจใช่ไหมว่าไอ้เหี้ยความสนุกยังไม่มีให้กูเลย <laughs> นึกออกไหมครับ มันต้องสภาพนั้นจริงๆอะน้อง ถึงกูจะแบบใส่ไม่ยั้งอะนึกออกไหม Deadpool กับ Wolverine ภาคนี้มันก็ไม่ใช่ว่าแย่อะไรขนาดนั้นนึกออกไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดให้สรุปง่ายๆเนี่ย เรื่องนี้มันคือหนัง fan service จัดๆเลย แล้วในเรื่องมันก็รู้ตัวเองน้อง ตัวไรอันเรโนเขารู้ตัวเองเลยวูล์ฟเวอรีนกับ Deadpool แม่งจะสู้กันต้องหันมาบอกว่าเป็นไงมึงรอมานานแล้วใช่ไหมล่ะเห็นวูล์ฟเวอรีนใส่ชุดเหลืองสักทีอะไรเงี้ยก็หันมาคุยกับคนดูว่ามึงเห็นเวลารอมา 20 ปีแล้วนะว่าเห็นอะไรเงี้ยน้องนึกออกปะมันชัดเจนมากๆว่านี่คือหนัง fan service ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดน้อง เพราะว่าหนัง superheroes ส่วนใหญ่มันก็ต้องมีความเป็น fan service เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับพี่พี่จะมองว่าการที่เราจะทำ fan service ยังไง ให้มันดูแนบเนียนที่สุดนั่นก็คือการเล่า story ที่มัน เป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันนึกออกไหมครับ ถ้าเกิดให้เทียบไม่ง่ายมันเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาพยายามทำดีกับเรายกยอปอปั้นเรา มันก็จะมีความรู้สึกหนึ่งว่าเฮ้ยมึงจริงๆหรือเปล่าว่ามึงรู้สึกงั้นจริงเปล่าว่าหรือว่ามึงแค่แกล้งวะหรือว่ามึงต้องการผลประโยชน์จากกูหรือเปล่าว่ามันเป็นความสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นน้อง แต่ถ้าเกิดมันจะดีมากถ้าเกิดว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นคนดีของมันอยู่แล้ว แล้วมันก็ทำดีให้เรา เพราะว่ามันก็เห็นว่าเราเป็นเพื่อนคนหนึ่งนึกออกไหมครับ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าจะดูจริงใจกว่าไหมถ้าเกิด story มันถูกเล่ามาดีอยู่แล้วนะครับ สมัยที่ No Way Home ออกมาตอนนั้นมีคนกูเห็นจำได้เลย ตอนที่กูรีวิว No Way Home ตอนนั้นนี่คือ มันก็แค่หนัง fan service ผมไม่ชอบเลยหนัง fan service มันก็แค่หนัง fan service เป็นไงล่ะไอสัตว์แหมเรื่องนี้ไม่ใช่เลยเนาะ ไม่ใช่เลยเนาะไอ้เหี้ยนึกออกปะ <laughs> เรื่องนี้แม่งโคตรชัดไอสัตว์แม่งก็เห็นอยู่ไอ้เหี้ยนะคือถ้าพูดถึง enjoyment แต่ละคนเนี่ยน้อง แต่ละคนมึงเลือกไปเลย มึงอยากจะชอบอะไรก็ไม่มีใครว่ามึงหรอก ผมสนุกกับ Deadpool Wolverine มากกว่า No Way Home อีกก็แล้วแต่มึงไอ้เหี้ยมึงจะไปสนุกเหี้ยอะไรมากกว่าน้อยกว่าอะไรมันแล้วแต่มึงเลยครับ กูไม่ได้มานั่งคุยว่าอะไรสนุกกว่ากันอะไรสนุกน้อยกว่ากันนะแล้วแต่มึงเลย มึงอาจจะชอบเหี้ยอะไรมากกว่ามึงอาจจะชอบแบบไอ้เวลามันพูดหยาบมากกว่า หรือว่ามึงชอบมุกตลกหรือว่ามึง แล้วแต่มึงน้องไอความชอบมันวัดกันไม่ได้นะครับแต่นี่พี่กำลังพูดถึงคุณภาพแน่นอนสำหรับพี่อะบทของ No Way Home มันดีกว่าน้องทุกอย่างมันถูกเขียนมาอย่างเหมาะเหม็งเหมาะเจาะแล้วตัวละครแทบทุกตัวมีความหมายใน story ของมันนะครับตัวร้ายที่กลับมาไม่ว่าจะเป็น Doc Ock ไม่ว่าจะเป็น Green Goblin ไม่ว่าจะเป็น Electro อะไรพวกนี้น้องตัวร้ายพวกนั้นมีบทบาทสำคัญมากๆในเรื่องนะครับมึงจำได้ไหมว่าแว็บแรกที่เราเห็น Green Goblin ที่กลับมาในจักรวาลของไอ้ทอมฮอลแลนด์อะไรเงี้ยแกดูเหมือนเป็นเหมือนกับคนแก่คนหนึ่งที่ไร้ทางสู้อะไรมึงจำได้ไหมกับ Doc Ock ที่กลับมาเหมือนกับมาเจอไอ้พวกปีเตอร์เหล่านี้แล้วเหมือนกับรู้สึกไอ้พวกนี้เป็นหลานกูอะไรเงี้ยเนาะคือ dynamic ตัวละครในเรื่องมีความสำคัญมากๆ story ไม่ว่าจะเป็นการเล่าตอนช่วงที่มันมี turning point ที่มันมีป้าเมย์ตายมันมีอะไรพวกนี้เนาะคือพี่ว่ามันดีหมดเลยครับแล้ว dynamic ของตัวละครที่มันมีช่วง moment ที่มันให้ตัวละครค่อนข้างจะรู้จักกันให้มันมี character อะไรจริงๆอ่ะมันดีนะน้องคือถ้าให้เทียบกับเรื่องนี้เอาง่ายๆเลยมึงรู้จักอะไรเบลดบ้างอ่ะมึงรู้จักอะไรมึงรู้จักอะไรแกมบิดบ้างอ่ะ นอกจากมาช่วยสู้ มันเหมือนมึงเข้าใจใช่ไหมมาช่วยต่อสู้กันแล้วมึงก็รู้แค่ว่ามันเล่นมุกกันแต่มันไม่ได้มีแกมบิดมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่มีน้องนึกออกป่ะเบลดมีเป้าหมายอะไรไหมก็ไม่มีอะไรเงี้ยเอเล็กต้ามีอะไรอ่ะนึกออกป่ะแบบแต่ละตัวมันโผล่มาเพื่อเป็น cameo เท่านั้นซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่ามันเป็นหนัง superheroes เนาะมันก็ต้องทำมาเพื่อขายใครบางคนอยู่แล้วมันไม่ได้ผิดแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดว่าตัวละครเหล่านี้มันมีเป้าหมายจริงๆมันมี character arc อะไรของมันจริงๆมันไม่ใช่แค่โผล่มาเพื่อโชว์ท่าอะไรสักอย่างนึงแล้วก็ตายไปแล้วมึงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเพราะว่ามันก็เป็นแค่เหี้ยสักอย่างที่มันโผล่มาให้มึงหวือหวาประเด็นคือหนังแบบนี้พี่มองว่ามันดูสนุกในครั้งแรกแต่มันจะไม่ได้อยู่ตลอดไป หนังแทบจะไม่มี emotional beat เลย emotional beat หมายถึงแบบอะไรที่มันกระแทกกระทั้นใจมันมีแหละถ้าพูดง่ายๆเลยสิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดใน Deadpool and Wolverine ก็คือพี่มองว่าตัวละคร2ตัวนี้ใช้ได้นะครับคือเขาพยายามจะใส่อะไรสักอย่างเข้าไปอย่างตัว Deadpool เนี่ยมีเรื่องของการที่มันต้องการเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญอยากเป็นคนสำคัญอยากถูกมองว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ตัวตลก ซึ่งพี่ว่ามันเหมาะกับตัว Deadpool ดีที่มันพยายามจะเข้า Avenger แล้วมันก็ถูก ปฏิเสธอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีเรื่องราวกับแฟนมันเรื่องอะไรสักอย่างพี่ว่าใช้ได้กับตัววูล์ฟเวอรีนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นวูล์ฟเวอรีนที่ห่วยที่สุดแล้วก็ต้องใส่ชุดสีเหลืองเนี่ยไว้เพื่อย้ำเตือนในสิ่งที่มันเคยผิดพลาดไปอะไรเงี้ยพี่ว่า2ตัวเนี่ยมันดีมากๆแต่ก็นั่นแหละมันก็มีแค่2ตัวนี้เลยน้องและตัวอื่นสำหรับพี่ ไอ้ยามันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนาะ <laughs> สิ่งที่มันน่าจะ work ก็คือเนี่ยแหละ dynamic 2คนนี้มันทำให้นึก ถึงหนังสมัยก่อนสักช่วงยุค 80 90 อะไรงี้ที่ดังมากๆนะครับนั่นก็คือหนัง Buddy Cop Movie หนังที่เป็นตัวละคร 2 ตัวเป็นคู่หูกัน และ 2 ตัวนี้มักจะเป็นคน 2 ขั้วที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับมันจะนึกถึงพวก Midnight Run นึกถึงแบบว่า Lethal Weapon อะไรพวกนั้นแหละพี่มองว่ามันเหมือนกับเอา genre ที่มันไม่ได้นิยมมากในสมัยนี้คือสมัยนี้มันก็พอมีพวก Bad Boy อะไรพวกนั้นแหละที่ยังพอนั้นได้อยู่แต่พี่มองว่า คอนเซปต์นี้จริงๆมันสมัยก่อนมันดังมากนะไอ้พวก Rush Hour พวกอะไรพวกนี้น้องเรื่องปะแต่ว่าตอนนี้มันไม่แทบไม่ค่อยมีแล้วแล้วเขาก็เอามาใช้กับ Deadpool กับ Wolverine แล้วพี่มองว่ามันเหมาะมากๆตัวละคร2ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเอาคนดูอยู่ ด้วยความที่มันก็จะมีซีนดราม่าที่พี่คิดว่าใช้ได้มันจะมีอยู่ซีนที่ก่อนที่จะสู้กันในไอ้ Honda Odyssey หรือสักอย่างนะมันก็เป็นซีนอารมณ์ของตัวละคร2ตัวนี้ที่ใช้ได้นะครับ แต่หลายๆซีนมันก็จะมีแบบซีนต่อสู้กันในตอนเข้ามาใน The Void ครั้งแรกอะไรเงี้ยก็จะแบบเอ้ยเรามาสู้กันดีกว่าเพราะว่าคนอยากดูนานแล้วอะไรเงี้ยพี่มองว่ามันก็สนุกทุกอันนั่นแหละแต่มันก็จะตัดความรู้สึกไปไม่ได้ว่าstory มันแทบจะไม่ได้มีอะไรที่มันลึกซึ้งไปมากกว่านั้นนะครับแม้แต่ตัวฝั่งร้ายอย่างตัวแคสซานดราโนวาอะไรเงี้ยพี่ว่ามันไอตัวงาน visual ที่มันเอามือล้วงเข้ามาในหัวอะไรพี่ว่ามันน่าสนใจดีมันจะมีประเด็นเรื่องของการที่มันมี เป็นฝาแฝดของชาลส์เอ็กซเวียอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ชอบเหมือนกันเป็นซีนที่วูล์ฟเวอรีนบอกให้เอาหมวกของจักรนอตออกไปเพื่อที่จะช่วยตัวร้ายตัวนี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดชาลส์เซเวียยังอยู่เนี่ยเขาจะไม่ทนเห็นฝาแฝดของเขาตายอะไรเงี้ยนึกออกป่ะพี่ชอบนะพี่ชอบที่ตัววูล์ฟเวอรีนเนี่ยไอตัว2ตัวเนี่ยพี่ว่ามันดีเว้ยแต่ว่าจุดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายไม่ว่าคืออย่างซีนมันจะมีซีนหวือหวาแหละอย่างตอนที่สู้กับเดดพูลเป็นร้อยๆตัวอะไรตอนนั้นน่ะคือมันดูหวือหวาดีแต่มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับมันเข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็แค่เหมือนกับ สู้เท่ดีแต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยชนะศึกครั้งนี้แล้วมันจะนำไปสู่อะไรสักอย่างนอกเรื่องว่ามันไม่ได้อะไรอย่างนั้นน่ะมันแค่กูออกมาแล้วก็สู้กันแม่งมันจังเลยแล้วก็จบนึกออกว่าเวลาหนังแบบเนี้ยมันก็จะไม่ได้มี rewatchability เท่าไหร่ยกเว้นว่าน้องอยากชอบอะไรที่มันเป็นภาพวิบวับจับตาแล้วก็ดูมันดีอะไรอย่างงี้นะครับแต่มันก็จะมีซีนจำอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือซีน bye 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 เนี่ยมันก็ทุกคนก็ชอบกันพี่ว่าเป็นซีนที่เท่นะเว้ยพี่ว่ามันเท่ตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วกูนึกออกเลยตอนเขียน screenplay วูล์ฟเวอรีนตายไปแล้วเหลือแต่เศษซากกระดูกแล้วเดดพูลต่อสู้กับพวกริ้วล้อ TVA ด้วยการใช้กระดูก202ชิ้นของวูล์ฟเวอรีนมาเป็นนันชักเหี้ยแค่เขียนบทน้องยังไม่เห็นภาพนี้ก็เท่แล้วแม่งบวกเพิ่มเข้าไปด้วยการใส่เพลงของ NSYNC อย่าง Bye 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 นี่เหี้ย กูว่า cinematic มากๆนะครับซีนนั้นน่ะแต่ก็นั่นแหละครับสำหรับพี่อะมาเวลไม่จำเป็นต้อง รอหนังอะไรสักอย่างมาฟื้นฟู พี่มองว่าไม่จำเป็นนะครับมันไม่ใช่ว่ามีมาเวลตายแล้วมาเวลฟื้นแล้วมาเวลพี่ไม่เคยรู้สึกงั้นนะครับพี่รู้สึกว่าแค่ทำหนังอะไรที่มันสนุกแล้วมันก็น่าสนใจแล้วมันก็มีความสดใหม่ในตัวของมันแค่นี้คนก็รอดูแล้วนะครับสำหรับพี่มาเวลมันก็มีคนรอดูแหละส่วนตัวพี่แอบอยากดู Fantastic Four นะครับพี่รู้สึกสนใจตัว casting ก็โอเคแต่ว่าคือทีมเนี่ยพี่ชอบมานานแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่เคยมีหนังดีๆของมันสักทีนึกออกปะ <laughs> ก็หวังว่าเรื่องนี้คงจะดีหรือเปล่าเมื่อภาคต่อไปปีหน้านะก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าแต่ว่าชอบ setting ที่มันไปอยู่ในยุค 60 นะครับมันน่าสนใจดีนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันข่าวของ Doctor Doom อย่าง RDJ กลับมาแล้วอะไรเงี้ยกูก็ ตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่ายังดูเป็นการตลาดอยู่นะครับไม่รู้แหละเขาจะหลอกจะจริงจะอะไรยังไงเขาอยากจะเดี๋ยวอาจจะมีดูมตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าใช้ RDJ มาหลอกหรือว่า RDJ น่ะตัวจริงหรืออะไรงี้ไม่รู้นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เอาเป็นว่าพี่เฉยๆกับการเห็น RDJ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มันใหญ่มากๆน้อง Doctor Doom นี่มันเป็นตัวร้ายใหญ่มากๆก็พอๆกับธานอสแล้วนึกสภาพว่าธานอสหน้าตาเหมือน RDJ มันก็ยังไงอยู่อะนึกออกว่าตัวละครที่ดีๆอย่าง Doctor Doom เนี่ยควรจะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนะควรที่มันมาจากใครสักคนที่มันเป็นเอกลักษณ์นะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับส่วนตัวรอดูไม่รอดูอยู่แล้วนะครับพี่รอดูอยู่แล้วไอ้พวกนี้แต่อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับส่วนตัวพี่ enjoy กับตัวละครใหม่ๆนะครับอย่างแกมบิทเนี่ยพี่รู้สึกว่าควรจะโผล่มาอีกให้มันมี story ของมันนะแล้วก็โผล่มาในหนัง X-Men หรือสักอย่างของ Marvel คงจะดีคือประเด็นคือ Channing Tatum นี่แกอยากเล่นบทนี้มานานแล้วในเรื่องมันก็จะมีความเหนื่อยๆนิดนึงหลายคนอาจจะแล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะพี่ไปดูมาทั้งสองไอ้นี่เลยนะครับไปดูมาทั้งสองเวอร์ชันก็คือภาคไทยภาคอังกฤษไปดูมาทั้งสองอย่างนะครับภาคไทยก็จะเป็นเสียงเหน่อเสียงเหน่อภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยส่วนเผื่อคนไม่รู้นะครับมันเป็นสำเนียงของลุยเซียนานะครับเป็นสำเนียงเคจุนนะครับแกมบิดมันก็จะประมาณนี้แหละแต่เขาเพิ่มนึกสภาพว่าเขาเพิ่มให้มันเหน่อมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเอฟเฟกต์ตลกน้องอย่าไปคิดอะไรมากนะครับคือถ้าเกิดได้รับบทจริงๆอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาคงลดอะไรให้มันฟังรู้เรื่องมากขึ้นแหละนะครับคงไม่ทำให้มันมั่วขนาดนั้นแต่เขาเอาฮาตามภาษาเดดพูล บทในเรื่องของเดดพูลโดยเฉพาะบทพูดใช้ได้นะครับสนุกดีแต่พี่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อินกับการ self-aware สักเท่าไหร่นักพี่รู้สึกว่าบางทีเวลามัน self-aware เยอะๆเกินไป หรือเวลาที่มันรู้ตัวเองตลอดเวลา เกินไปมันอาจจะน่าแอบน่ารำคาญนิดหน่อยนะนิดนิดหน่อยและตัวหนังก็เต็มไปด้วย Easter egg cameo อะไรเต็มไปหมดเลยนะคือพวกแฟน comic ก็น่าจะชอบกันนะครับคือเราก็จะเห็นวูล์ฟเวอรีนหลายเวอร์ชันมาเหมือนกันก็จะเห็นวูล์ฟเวอรีนที่มาจากหน้าปกหนังสือเล่มหนึ่งวูล์ฟเวอรีนเวอร์ชันที่ใส่ชุดสีน้ำตาลที่สู้กับฮอกอะไรเงี้ยวูล์ฟเวอรีนที่แขนขาดข้างหนึ่งวูล์ฟเวอรีนที่ ไซส์เหมือนกับคนแคระเหมือนกับใน comic อะไรเงี้ยคือหลายๆคนน่าจะชอบยิ่งโดยเฉพาะเป็นแฟน comic กันทั้งหลายแหละน่าจะชอบอะไรพวกนี้เนี่ยก็เลยบอกเต็มๆเลยว่านี่คือ fan service เนาะมันก็โผล่มาแค่นี้เพื่อให้มึงหวือหวากับมันวู้สุดยอดมันก็สนุกดีมีเฮนรี่คาวิลโผล่มาเป็นวูล์ฟเวอรีนด้วยนะแต่พี่ก็จะรู้สึกว่า Deadpool กับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมันไม่ใช่หนังของชอนเลวี่สักเท่าไหร่นะครับหลายคนเผื่อไม่รู้นะครับว่าคนเขียนบทเรื่องนี้และเรโนก็เป็นหนึ่งในคนที่มีเครดิตเขียนบทในเรื่องนี้แล้วเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยพี่จะรู้สึกเหมือนกับว่านี่คือหนังของไลอันเรโนมากกว่าจะเป็นหนังของชอนเลวี่นึกออกไหมมันเหมือนกับประมาณว่าชอนเลวี่มาเป็นลูกจ้างให้กับไลอันเรโนอีกทีซะมากกว่าด้วยซ้ำไปมากกว่าที่มันจะเป็นหนังของเขาอะนะนึกออกว่ามันต่างกันมากกับภาคแรกอย่างของหนังของทิมมิลเลอร์รู้สึกได้เลยว่านี่คือหนังที่ยังมีเขาเรียกว่า director flair คือยังมีวิสัยทัศน์ของ director ที่มันชัดเจนอยู่ในภาคแรกนะครับแต่ภาคหลังๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันขับเคลื่อนด้วยและเรโนซึ่งก็ไม่ผิดเพราะว่าตอนนี้ชื่อของ Deadpool มันกลายเป็นเหมือนกับของแลเรโนไปแล้วนะครับจะทำไม่ทำมันอยู่ที่ตัวแลนมึงต้องไปถามเขาคือถ้าเกิดเขาไม่ทำก็จบนึกออกปะไม่มีใครมาทำแทนเขาได้เพราะว่ายังไง Deadpool มันก็ต้องไลอันเรโนนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าตัวชอนเลวี่เหมือนมาเป็นลูกจ้างให้ไลอันเรโนอีกทีนึงถึงแม้ว่าจะมีไอซีนหวือหวาอะไรพวกนั้นแต่พี่ไม่ได้มองว่าการกำกับที่ดีมันต้องมีซีนหวือหวาหรืออะไรพี่ไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ mood tone เรื่องของทิศทางของเรื่องของอะไรพวกนี้คือนึกสภาพว่าถ้าเกิดทำภาค4มาเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ไม่มีปัญหาเนาะมันอย่างนั้นเลยเนาะหนัง Deadpool อ่ะคือจะเปลี่ยนผู้กำกับเป็นใครก็ได้แม่งเอาใครก็ได้แล้วก็แต่ว่ายังมีแล้วเรโนที่เป็น Deadpool เหมือนเดิมอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะครับมันสามารถทำได้เลยนะครับพี่ขอให้คะแนนเรื่อง Deadpool and Wolverine ที่7คะแนนนะครับ นี่แหละครับหนัง fan service เท่าที่หนัง fan service สักเรื่องหนึ่งมันจะเป็นไปได้นะน่าจะมีคน enjoy กันเยอะอะไรรู้สึกไงก็มาคุยกันด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับที่ donate กันเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะพี่อาจจะหายไปสักพักหนึ่งอาจจะไม่ได้ค่อยมาอะไรว่าพี่เพิ่งเคลียร์ตัวเองอะไรไปเยอะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจากใจเลยนะครับที่ยัง donate ยังช่วยเหลือช่องนี้มาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะกลับมาทำรีวิวให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวรอรีวิวเรื่อง Trap รีวิวเรื่อง เดี๋ยวจะมี5บังคับหนัง5เรื่องของ M. Night ด้วยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ